เป็นอย่างนี้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลงป่ามาสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องกับลูกสาว
มันคือบ่ได้อะ สบายดีป้าลุง ให้มันวิดขาวๆดำๆนี่เห็นบ่
สาวคนงามยิ้มหวานๆอยู่ทางหลังพี่น้องเอ้ย
ลงมานี่ให้มันแก๊บ
แล้วก็บ่หาตังมานั่งลูก
แก๊บหันเห็นบ่ มันถือ ตกลง
มาทางหน้าพี่น้องมาทางหน้า
สตูดิโอ
เจ๊สายกำลังสอนหลานสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จึก บ่แม่นคลิปนี้บ่
คลิปนี้แหละ
คลิปนี้
อ่ะ
เอียสิเป็นแม่
อันนี้บอ
คลิปต้น
สอนแม่น้องแกบูมพี่น้อง
นี่ พักก่อนให้ กูสิเลื่อนให้เบิ่งนี่
ตอนนี้ก็ยังพากันนั่งคุ
เออ
นี่
มกคุ
ตัด
แล้วก็
มุกอยู่
ตัดต่อ
จึกอีกนี่นะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
นี่แฮมเด้อ
อืม
จังนั่งเห็นยังแบบคุมกคุมกอยู่
แฮมเด้อจอย
อืม
นั่งจักสิพากันไปไส
อ๋อมึงแคบเอาเฉยๆบ่เนี่ย
เออแถบเออคือ
ต่อเนาะ เฮาสิได้พากันไปไสบ่ตาย
หนับปกได้แต่
กล้องหลังบ่
ใช่แล้ว
สบายดี
ไปเอา
สำ
ป้า
ของมา
บายดีพี่น้อง
ลุง
ไปเอาของดีๆมาขึ้นบ้านใหม่
กราบสวัสดีพี่น้อง
สุภาพสิไปนำการแม่นบ
สบายดีพี่น้อง
่
โอ้จีหนาไก่แล้วตัวนี้เอ้ยหนาดำ
กำลังรวมตัวกันตอนนี้พี่น้อง
ตัวนี้ แล้วบ่
เอ้ยมือก็คือเป็นสีทองค่ะ
แล้ว
ตอนนี้ความรักเป็นสีทองไปหมดเลยนะน้องนัท ชะนีอิจฉาพี่น้อง
เลิกเออจะลบไป
อิจฉาน้องค่ะ
ทีนี้ก็หาเอาเร็ว
อ่ะ เจ๊ไปหาหน่อยไป
หาขุดเอาแค่ที่ภาษานะวะ
อยากกลายไปของที่นี่มาผมจุกๆกันดิ
เจ๊ ยังคือว่านั่นน่ะ สิเอาลานเคยผิดภาษาไอ้บ่ สิบ่ย่านสบ่เนาะ
บ่แม่นผู้บ่าวไปหากินแถวนั้นน่ะแต่ปานเธอบ่เห็นนี่
เนาะบ่ แม่นแม่นแม่น
อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อพี่ภาษาว่าจะ
แม่น
จีเชน
พี่นรกบ่แม่นนะพี่น้อง
เอามา
บ่ได้แม่นว่าสิแนวนั้นพี่น้อง
<laughs> โอ้
อันผู้บ่าวไปหาอยู่หากินคนดูคนหมั่นเด้
มันอยู่ทางพูดแม่นบ่ แม่พี่ภาษาอยู่ทางนั้น
ไปหากินตามป่าตามดงเผื่อพี่น้อง สี่ไปทางนั้นเด้อพี่น้อง
ผู้ว่าอยู่ทางนั้น <laughs> ผู้ว่าอยู่ทางนั้นพี่น้อง
เห็นว่าพวกวัยรุ่นบ้านเฮาน่ะผู้บ่าวผู้เฒ่า
ได้นะจ๊ะ
แม
ผู้บ่าวเฒ่าผู้ห่างผู้หมายไปหากินแม่นเขาจะอยู่เฮือนอยู่ซ่านมาหมอกแม่นๆอยู่
่น แม่นความเขาบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ
แต่ว่าเฮานะเว้าไปปรีบ่เป็นเว้าตรงไปโลด
เขาไปหาอยู่หากิน แม่นพอตรงไปโลดแล้วมันก็เลยสิจังหนักกับชีวิตพระนะเจ้
แต่ก็ไว้ๆเด้อสิอยากกินแขวกำลังขี้ลาน
อืมจะคือสิ่งเลยเนาะ
อุ้ย กินสี่ยัง3-4แล้วจ้า คนที่ สิแหนสี่กับ3-4แล้วสิแหนมาไว้แล้วของตัวเองก็ได้
ภาพแต่ภาพกินได้เดือดแขกสิลอน
ไม่ว่าหยังก็
ว่าวเกินไป
จากว่ายังเฮย
จอย
มันบอกว่าอีกเลยรอบสองมันบอกว่าอะไร
เข้าใจ
มันจะกินซีน
สาวจอย
มาคีบเดียว
ยันเผ็ดมันหลอก
ข้าวแต่งข้าวกินเด้อแขวจึงแขวยังไม่ทันได้รัน
นี่เลยนะ
เข้าใจ
บ่าวใต้เพิ่นเข้าใจผู้สาวเพิ่นว่าผู้สาวเพิ่นว่าไวเฮาเราบ่เข้าใจงง
ถ้าเรางง
ภาพแต่สิภาพกินจ้าอีกคนใดเลยเฮ้ย
เนาะ
อย่างวะข้าวแต่งข้าวแต่งข้าวกิน
หายใจเยอะ พี่น้องเอ้ย
อ๋อแค่พี่ล้นพี่น้องเออว่าซั่น
อ๋อ
อยู่
เย็น
ต่อ
ห่มร่นเย็นๆเนาะโอ้มื้อนี้บ่าวใต้มันลมได้มื้อนี้ได้โอ้โห
ห้ากระเถาพอแห้ง อากาศดีเลย
บรรยากาศ
อากาศดีโอ้ยนอนเฮือนหลังใหม่คือบ่เก็บของอีหยังขึ้นไปเนาะเฮือนหลังใหม่เจ้าน่ะ
อ๋อ
โอ้พี่น้อง
กินแรงกินแรง
ในไสกับบ้านเลขที่เจ้าน่ะบ่าวใต้บ้านเลขที่เฮือนเจ้าน่ะอยู่ไส
03
ฮะ
บ้านเลขที่03แม่น
03บ้านเลขที่เพิ่น03เด้อพี่น้อง
หน่วย
หน่วยหยัง
หนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
หน่วยที่
หน่วยที่ 1หน่วยที่01
01 แมน
แล้วก็03โดย
บ้านเลขที่ 03
0103เด้อพี่น้อง
เลขปลากับเลขห่าน
บ้าน เลขที่เพิ่น03เพิ่นอยู่หน่วย01พี่น้องเอ้ย
หรือว่าง่ายๆมันหน่วยหนึ่งอะไรพี่น้อง
แม่หน่วยหนึ่ง
ขึ้นเฮือนวันที่22พี่น้อง
คืนเฮือนวันที่ 22เดือน11ออกใหม่หนึ่งค่ำเอา
เดือน11 จ้า
หนึ่งค่ำ
พี่น้องดี
จึงได้ก็เลขหนึ่งเนี่ยมาก่อนพี่น้อง
อืม
11 11หั่นเด้
เลขมา
11แล้วก็ ออกใหม่ค่ำหนึ่งวันที่22พี่น้องเอ้ยพังเอาเด้อแล้วก็แปลเอาตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นะคะแต่ว่าอยากถูก ไปไป
ข้าวเลย
สวยแล้ว
ตาย
ธนาคารจ้า
มือหนึ่งมันไว
ลุกมาเลยค่ะลุกมาเลยเราจะไปทำภารกิจกันว่าอยู่ที่ไหนเนาะ
แป๊บหนึ่งเด้อ
ว่าอยู่จังใด ว่าอยู่ในไซต์จังใดเนาะพี่น้องเขาจะไปทำภารกิจกันไปเลยบ่าวต่ายเดินหน้า น้องนัดเดินตาม เจ๊สาย
ลูกชายเขา มา
โอ้ย เจ๊สายกับมาเนี่ยก็บ่ได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ฮะ
บ่ตายกำซะจอย
อ้ายบ่าวต่ายเจ้า เฮ็ดแบบเพอๆเด้อ
เออเห็ดน้องเขาไปแล้ว
ไปเลยค่ะ เจ๊เข้าไปค่ะ
ไปอุ้ยเห็นยังก่อน
ก็เจียวหวาน
โอ้ยน้ำลายแตก
โอ้ เอ้ยอุ้ยสิกินหยังอันเนี้ย
กินมะขามถ่าน้องบิวไปเอามะขามมา
ว่ายังบ่มาบ่
ไม่แท้นะเฮานะควรเอามาผ้า
พอดีเลย
เมื่อนี้เขาสิไปลินเฮือนเอ้ยอุ้ยน้ำจังหน่อยเขาจักสิไปเนาะพี่น้อง
มาซะก่อนนะไป
แม่นนั่นแหละเขาสิไปสากเบสกันเขาจักสิไป
เฮายังสิไปหนาอยู่
มาแล้วค่ะ สบายดีทุกคน พี่น้องค่ะที่เฮาสิมานั่งแบบนี้นะเฮาก็มาเป็นสะพานบุญเด้อให้เอื้อย ผู้ใจดีเนาะอยู่ทางเมืองนอกพอแหละเพิ่นเคยซอยเรือมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพิ่นก็เลยครั้งที่สองให้เพิ่นแบบว่าซื้อยาก็แล้วแต่หรือว่าสิเฮ็ดห้องน้ำก็แล้วแต่เนาะเอื้อยเพิ่นก็มีเพิ่นว่ามีน้อยบ่ได้มีหลายดอกสนี่ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเอ้ยเอ้ยที่มาซอยเรือเพิ่นความทุกข์ความยากและความลำบากแต่ขอให้เอื้อยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทอง ที่ว่าน้องก็ขอขอบคุณหลายๆที่ว่าให้น้องเป็นสะพานบุญให้เอื้อยผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวกล้องมาค่ะเดี๋ยวหน้ามากล้อง อ้าวให้พ่อเพิ่น อวยพรให้เอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
อัน ขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีนะอันนี้จะเงินแต่ทองแหล้ว
มือเด้อลูกเด้อ
เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าเจ้าตับบ่ไหวพุ่นแหละ
โอ้ยสาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้เอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บมาได้ความ
บ่าวตายก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเมตตาครอบครัวน้าบ่าวต่ายพี่น้อง ก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ สุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นเด้อให้เป็นเศรษฐีพันล้านไปเด้อสาธุ
พ่อใหญ่ดีใจบ่
ดีใจเลยได้เนาะ
มันสิเอาไปซื้อหยังซื้อยากะให้น้องน้ำก็แล้วแต
พอได้เฮ็ด ห้องน้ำนี่แหละ เหลือจากซื้อยาแล้วก็สิ่ เฮ็ดห้องน้ำต่อไปอีก พอได้ใช้
โดย เฮาก็ เพิ่นก็
ซื้อยามาแต่ทุนนั้นก็ได้ซื้อ 2,000 แล้วก็เฮ็ดห้องน้ำ
จำนวนเงินคือ
2,000 อีกมา
3,000เนาะ
4,000 บาทนี้ก็สิไปซื้อยาอีกเลยก็
ให้พ่อใหญ่
จ้างหันแล้วก็มาต่อห้องน้ำอีกแล้วบาทนี้ซื้ออิฐบล็อกมากอ ฮะ
เพิ่นให้พ่อใหญ่ 3,000 แล้วก็ให้เฮา1,000ที่ว่าให้เฮาซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ซื้อน้ำมันรถมาทางเที่ยวมานี่แหละเฮาก็ขอขอบคุณเอื้อย
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพุ่นแหละขอให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้อเอื้อยเอ้ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อเศร้าไข้เศร้าป่วยเด้อเอื้อยเด้อที่บ่สำบายก็ขอให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อเด้อ น้องก็ขอเป็นสะพานบุญให้เอื้อยเวลาเอื้อยแบบอยากทำบุญหรือว่าให้ผู้ใดก็ มายินดีมาทางน้องนัดแล้วก็สนีหรือว่า
ทีมงานของบ่าวบอยทุกคน ยินดีสิเป็นสะพานบุญ
เจ้ซ้ายหรือว่าทางใดก็ได้เนาะทางสาวจ่อยก็ได้แม่นทุกคน ที่ว่าเป็นทีมงานของเป่าผังลาวพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขอขอบคุณหน้าเฮาหลายๆเด้อที่ น้าบอยหั่นแหละ ที่ให้เฮามีวันนี้หรือว่าได้ย่างก้าวไปคือวันนี้แหละเนาะ ได้สำเร็จ ผ่าน YouTube มานะเฮาก็ขอขอบคุณหน้าเฮาหลายๆ ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุขความเจริญหั่นแหละ ไปเฮาก็สิไปไสต่อเฮาก็พากันไปต่อเนาะ
พี่น้อง
เฮาสิไปธุระต่อพี่น้องเอ้ยเฮายังบ่ได้อยู่ซำนี้
พาสนีไปหาผู้บ่าว
สิพาสนีไปหาผู้บ่าวว่าซั่น พี่น้องกินมะขามต่อ
น้ำลายแตกเลย
ปลาเฮ้ย
แม่น
ปลา
มองหาลาเจ็บคอ
มาไหม
แต่เสาแล้วเจ็บคอ่
นี พี่น้อง
ตู้สักบาท
มาส่งอยู่มาคำ
บ่าวต่ายสิกินต่อ ตากล้องกับน้ำลายสิเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วอุ้ยเข้าได้ไหม
มะขามบ่อยากสมมาได้
จอยคือเห็ดชื่อนั่นแหละกินบาทเดียวนะ
เออ
ใส่ผิดที่
ตัดพูดอะไรนะ
เจ๊จอยจำคือว่าสั่นคนหืด
แม่นคือว่าสิสมอีหลีหล่อบ่
เราพูดเราข่าว
พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นเฮ็ดบ่อยากให้เฮากินน้ำบ่จัก เพิ่นห่วงไว้พี่น้องเอ้ย
จอย
แม่น อยากให้ตากล้องเนาะอยากให้ตากล้องน้ำลายไหล ปวนเจ๊สายเฮาหน้าแดงหน้าแดงหน้าดำ
ลุกมาเฮ้ย
บ่ในมันหลายว่ะ
จำฮะ
นะ
เบิดหมากหนึ่ง
ในมันคือหน่อย เขาปลากล้องเขามาเลยพี่น้องเอ้ยอ้าวลงจ้า
โอ้ยขออภัยไปเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กินหมากหนึ่งลงคอเลย
มันบ่ได้สุก เจ๊จอยว่าจะสั่นคน
โอ้ยสมใจว่าโอ้คำภาพเขาแซ่บกว่า
กลางมาสั่น มันช่วงมันจะเป็นแบบกลางเนาะ
พุ่นนะ
กับเพื่อนนั่นแหละชวนให้เห็ดแจวอยู่
ไม่นำขับมากิน
มันมา
เรานอนโชว์เดี๋ยวเราจะกินครับเราบอกกินข้าวเราก็ยังกิน
กินสมได้เนาะ
ถึงมือเด้อลูก มันแตกถึงมือเด้อเด้อ
ตาถึงมือเนาะ
แซ่บเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มยันเป็นคือเก่าป่ะ
เป็นไงคือบุกิน
จับต้นไม้โหดใส่กัน
เบิดจะคำ
จับต้นไม้โหมันนี้
ได้
ใช่เลยต่อจานนะ
ต้นไม้โหดมาเลย มาตามเตียมาใส่ยังมา ไปมาซอยด้วยต้นไม้โหด
ป่าบักใหญ่บ่ ขออภัยด้วยพี่น้องป่าบักใหญ่บ่ขาวบ่ไปนั่งอันในป่าหน่อย
เพิ่นบอกพี่น้องพี่น้อง
ทางทำอีกเลย
พี่น้องเพิ่นบอกไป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 เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาไปทีเดียวแล้วพี่น้อง จัดเลย
มาตามเจ้ามายังว่า
โอ้ก็ไม่ใช่ตัวเอง
เจ้าที่สอบว่าเจ้า
ทีมงานกับพาก็แตกมึนเลย
ตั้งแต่ป่าหกก็มีเอาบ่ขาว
มันมีแต่แก้วแต่กล้วย
ต้นไม้มันก็ใหญ่เขียวกุ้มบ่เขาไปได้พี่น้องเขาต้นไม้น้อยๆแล้วก็เอาโอ้
มันบ่ไหวเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ที่สอบว่าเจ้า
เพิ่นก็กินสมแล้วน้องบิวนะกอยเหมือนนะ
มาตามสมัยมาทำเจ้า
ผิดเป้ามาได้แค่หัวอยู่พี่น้องกันคนเดียว
โอ้
คือไม่มาใส่ยังปลาลูกปลาลูก อันแม่แก้มบุ๋มนะ
บ่ย่านเก็บท้อง
ไม่ใช่หัว
เอาเฮ้ยล่าคลิปนะเฮ้ย11กว่าละ ล่าบ่หรือเอาไว้อีก
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายด
บายดี
ี
สบายดี